About um, our center, that the Thai Cultural Center has served the Thai community for forty-one years. So everyone say, wow. <laughs> forty-one years, and we will continue um, our goal and our mission in serving our community. ก็ศูนย์วัฒนธรรมไทยนะคะได้ทำงานรับใช้ชุมชนไทยมาถึงเป็นเวลา สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ แล้วก็เราก็จะอยู่รับใช้ชุมชนไทยต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็ขอบคุณป้าจิตของเรานะคะที่ให้เรามีที่เรียนที่สถานที่ดีๆ ให้กับเด็กๆนะคะ So I want to give all the credit to our founder, Miss Sujitra Paliwong. Just give her a hand. อ่ะป้าจิตโค้งหน่อย <laughs> So after two year closure during the pandemic, we are very grateful that we are able to return to our normal school operations again this year. So even though this school year was very short, like shorter than the previous year, despite the many changes, our students and staff have persevered together and grow stronger as a result. So หลังจากที่โรงเรียนปิดตัวไป สอง ปีนะคะ เราเราก็รู้สึกว่าเราขอบคุณมากที่เราสามารถเปิดโรงเรียนได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งปีการศึกษานี้ก็เป็นปีศึกษาที่สั้นๆนะคะ แค่ สิบเจ็ด อาทิตย์นะคะ แต่แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย แต่เราก็ขอบคุณคุณครูทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะคะ จุดประสงค์หลักของโรงเรียนภาษาไทยของศูนย์วัฒนธรรมไทยก็คือเพื่อให้เด็กนักเรียนที่เกิดที่นี่แล้วก็โตที่นี่หรือว่าย้ายภูมิลำเนามาอยู่ที่นี่ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งภาษาไทยก็เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทยนะคะ เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมไทย ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย แล้วก็ได้สัมผัสถึงความงดงามของวัฒนธรรมไทย และมีความภูมิใจในความเป็นไทย แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการศึกษาปีนี้ก็จะบอกว่าคุณครูทุกท่านมีความภูมิใจในนักเรียนของเรามากที่เขามีความมุ่งมั่นในการที่จะแสดงออกแล้วก็ตั้งใจเรียนในปีนี้นะคะ Actually, the, mo the main purpose of Thai language school is to give Thai children who are born and raised here in New York City or in the tri-state areas the opportunity to learn Thai. The Thai language is a national identity, a cultural treasure of the Thai tradition. And our school is the place that our students will experience the beauty of the Thai culture and be proud of being Thai. So today is our last day of the school. Teacher and staff at Thai Cultural Center are very proud of our students. The focus and determination that they have shown over the course of this year, and they did a very good job this year. Just give them a big hand. แล้วก็ในวันนี้นะคะโรงเรียนสอนภาษาไทยศูนย์วัฒนธรรมไทยก็จะมอบประกาศให้กับเด็กๆทุกคนที่จบการศึกษาในแต่ละชั้นนะคะ แล้วก็ คุณครูทุกท่านก็จะใช้โอกาสนี้เพื่อแสดงความยินดีกับเด็กๆของเราทุกคน แล้วก็แต่ละคนเนี่ยมีความพยายามที่โดดเด่นการเจริญเติบโตทางด้านความคิดความเพียรการตั้งใจเรียนของเด็กนักเรียนทุกๆคนนะคะ แล้วก็ปีนี้คุณครูเจนนี่ คุณครูบ้วย คุณครูหญิง แล้วก็คุณครูกลาง คุณครูสุวรรณแล้วก็ติ๊กก็มีความภูมิใจในเด็กนักเรียนทุกๆคนนะคะ So as today we are presenting them with the um, certificate of achievement, I would like to take this opportunity to congratulate each one of our students on their outstanding effort and the goal mindset to improve. I am very proud of my students, each and every one of them, and also all the teachers here. They are so proud of our students this year. So as for me, this is, has been a, another incredible year with the incredible teamwork. Our incredible teacher have been very, working very hard on preparing the lesson plan for our students since we have a very short school year. Our teacher has been challenged to adopt lesson delivery approaches to keep student engaged. แล้วก็สำหรับปีนี้นะคะก็เป็นปียอดเยี่ยมอีกปีหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วอยากใช้คำว่า incredible ไปเปิดเด็กดูคำว่า incredible แปลว่าคำว่าน่าทึ่ง <laughs> จริงๆแล้วโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีทีมเวิร์กที่เรารักกันแล้วเราก็ always support ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็อย่างที่ว่าไปแล้วก็คือเรามีปีที่ดีปีหนึ่งกับทีมเวิร์กที่ดีอีกปีหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณครูก็ยอดเยี่ยมทุกท่านเลยนะคะ ในการที่ปรับการสอนที่จะเก็บการเรียนการสอนทั้งหมด แล้วก็สอนภายใน สิบเจ็ด อาทิตย์ แล้วเด็กก็ได้ผลออกมาก็เป็นที่น่าภูมิใจในขณะที่เราได้หยุดไปถึง สอง ปีครึ่งนะคะ แล้วก็วันนี้ก็อยากจะแนะนำคุณครูให้กับพี่น้องผู้ปกครองทุกท่านได้รู้จักนะคะ Would you like to meet our incredible teachers? Yes. Do I hear yes? อ่าขอเรียนเชิญคุณครูเลยนะคะ เอาเอาที่อาวุโสก่อนป่ะ <laughs> อ่า เค โฟร์ เลยนะคะ เค โฟร์ คุณคุณเจนนี่ยาดาสกี้นะคะอ่ามาตรงนี้ก็ได้ เอามาเลย ครูเจนนี่นี่มาจากนิวเจอร์ซีย์ so she came all the way from New Jersey นะคะส่วนปีหน้าเราจะบอกเลยว่าเราจะหยุดวันนิวยอร์กมาราธอนเพราะว่าครูเจนนี่ stuck in traffic for three hours on the New York Marathon day. So so next school year we are going to close on that day. Yep. <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ เค สาม นะคะ คุณบวย คุณบวยนี่ติดธุระนะคะ ไม่สามารถมาได้นะคะ แล้วก็ เค สอง น้องหญิงนะคะ ครูกฤติยาดิษยวนิชนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยอแดนนี่คามาโชนะคะอ่าเชิญน้องหญิงเลยค่ะ แล้วก็ห้องติ๊กก็ยังมีครูกลางนะคะ ครูกลางไม่สามารถมาได้นะคะ เพราะว่าติดธุระต้องไปมิชิแกนด่วน แต่ติ๊กก็มีมิโลนะคะ มิโลเลวีมิโลมาลูกมา มิโลเป็น alumni. He's our alumni. He started school since he was like this tall and now he's like whoop, all the way here. แล้วก็มิโลก็มาช่วยที่ห้องของติ๊กเองนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นคุณครูของเรา เค หนึ่ง ก็คือติ๊กเองนะคะ แล้วก็แนะนำตัวเองครูศุภดี วุทราพงษ์วัฒนานะคะ จริงๆแล้วไม่เคยไม่ค่อยมีใครจักชื่อจริง เอาเป็นชื่อเล่นแล้วกันครูติ๊กแล้วกันนะคะอ่าแล้วติ๊กก็มี assistant ก็คือน้องมิโลนะคะ แล้วก็เราจะมีคุณครูสุวัฒน์นะคะ ที่สอนผู้ใหญ่แต่คุณครูสุวัฒน์นี้ติดงานเดี๋ยวจะมาเมื่อตอนช่วงที่สองนะคะ แล้วก็เราก็มีคุณครูแอมนะคะ คุณครูสรวัตรเรืองอัมพร มาถึงแล้วยังเอ่ยคุณครูสุวคุณครูแอมนะคะ สอนดนตรีไทยนะคะ แล้วก็มีน้องยานินนะคะ เป็นผู้ช่วย แล้วก็มีดนตรีดนตรีสากลคุณครูปี้ศรีวรรณาชัยวิราชนะคะอ่าอ่าแล้วเราก็มีคุณครูสอนนาฏศิลป์ไทยนะ คุณครูหลินนะคะ คุณครูรัชนีกร โคสิทธิ์เกษมสุข <laughs> ปี้ขึ้นมาโชว์ตัวหน่อยอ่าอันนี้ก็เป็น our incredible teachers <laughs> อ่าครูหลินด้วยนะคะ แล้วนอกจาก our um, incredible teacher, we still have our incredible administrative staff นะคะ ซึ่งช่วยเรามาตลอดเวลานะคะ So they have uh, taking all the additional role responsibility to assist students and parents, and they have make our school run smoothly every Sunday นะคะ So let's make let's see um, let meet our administrative team นะคะ คุณออฟนะคะ คนแรกเลย คุณอมรรัตน์แก้วอุบล คุณออฟมาเลยนะคะ คุณออฟก็จะเป็นฝ่ายธุรการเรื่องการสื่อสารกับผู้ปกครองและอาหารกลางวันนะคะ So this is คุณ Amy, who take care of our students' registration, planning the school lunch, and providing parents with the information about upon their request. แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยพี่เต๊ะของเราสำคัญมาก พี่เต้บอกว่าสะกดชื่อผิดจะไม่ขึ้น แต่ยังไงก็ต้องขึ้นนะคะ คุณเกษณีแสงจันทร์นะคะฝ่ายเป็นธุรการฝ่ายการเงินและลงทะเบียน ซึ่งเราขาดไม่ได้เลยเกี่ยวกับการเงินนี่อ่าแล้วเราก็มีคนคือน้องจักกริดนะคะ ซึ่งมาไม่ได้เพราะว่าถ้ามาแล้วโรงเรียนจะไล่เราออก เพราะว่าน้องเป็น security อยู่ที่ front desk นะคะ ก็คือเป็นน้องชายของครูปี้อีกคนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นทีม our incredible team สวัสดีเฮีย อ่ะแล้วต่อจากนี้นะคะเราเห็นเรามี parents เรามีเรามี teacher เรามี staff แล้วเราสิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือผู้ปกครองของเราเองนะคะ ก็ในโอกาสนี้ก็ถือโอกาสที่จะขอบคุณผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา แล้วก็ทุกๆ คนเลยที่ให้โอกาสเด็กๆมาเรียนที่โรงเรียนของเรานะคะ แล้วก็ทุกๆ คนในศูนย์วัฒนธรรมไทยก็รู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งสำหรับการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมที่เราได้รับจากชุมชนไทยในวันนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยทีหลังสิ อันนี้แค่โรงเรียนเฉยๆโอเคเลยลืมเลย <laughs> So I would like to take this opportunity to thank all our supporters, our parents, guardian, and caretaker who have been with us every step along the way to support our children and the school staff. And thank you for getting up so early on Sunday morning and send your children to Thai school. And I know it's not easy to wake them up in the morning. I have been there, done that. I sent my kid to this center when my son was four years old and my daughter was seven. So every Sunday morning, early in the morning, I have to like, I have to use the word drag them. <laughs> Drag them into the car, like throw them into the car and drove to school. And my daughter always, as a Christian family, my daughter said, "Mom, Sunday is God's day. We're supposed to rest, not working." I said, "Okay, come and rest in Thai school." So ตอนนี้ my ตอนนี้ uh, so my son now he's twenty-six and my daughter is twenty-nine and they come here sometime to help out the um, the student. แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณสถานกงสุลนะคะก็ประจำรัฐนิวยอร์กซึ่งวันนี้ก็ไม่สามารถมาได้นะคะ แต่สถานกงสุลประจำรัฐนิวยอร์กก็ให้การสนับสนุนโครงการของศูนย์วัฒนธรรมไทยมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ we would like to thank to Royal Thai Consulate General of New York who for the continued support of our Thai Center. And everyone at the Thai Cultural Center is very grateful for the wonderful support we have received for the um, community during this school year นะคะแล้วในปีนี้ทางโรงเรียนก็ได้กิจจัดกิจกรรมหลายๆอย่าง ถึงแม้ว่าเราจะเปิดแค่ สิบเจ็ด อาทิตย์นะคะ แต่เราก็มีกิจกรรมงานวันสงกรานต์งานวันแม่งานแข่งกีฬาสีนะคะ เป็นต้นแล้วก็ต่อไปเราก็จะมาดูสไลด์โชว์กันนะคะว่าเราทำอะไรกันไปมั่งนะคะ So this year our center has many events such as Thai New Year, Mother's Day, Sport Day, and now we will present a short film display photos of our activity and events in this school year, and it's created by ครูหญิงนะคะที่ทำวิดีโอขึ้นมา ก็ let's sit back and relax and enjoy the short film. โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไอ้นี่ออกมา